อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะใครเอ่ยที่เต๋าทีวีพูลเนี่ยออกมาเผยว่ากระติกค่ะท้าชนดาราสาวคนหนึ่งบอกว่าถ้าเจอหน้าเนี่ยจะบวกนัดได้นะอยากเจอเออคุณผู้ชมคะจะไปบวกกับใครอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับกระติกอิสรินนะคะเพื่อนสนิทแล้วก็อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยกระติกเองก็มีประเด็นในเรื่องของฟ้องผู้จัดชื่อดังที่วิพากษ์วิจารณ์เจ้าตัวจนเสียหายก็มีแม้แตงโมเนี่ยจะมีการจากโลกนี้ไปแล้วถึงสามเดือนกว่าๆก็ตามนะคะแต่ว่าเรื่องของคดีการเสียชีวิตปริศนาเนี่ยที่แตงโมพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ยังคงถูกสังคมเนี่ยจับตามองว่า จริงๆแล้วคดีนี้เนี่ยบทสรุปจะจบลงอย่างไรนะคะเนื่องจากว่ามันก็ยังมีข้อสงสัยที่ไม่ชอบมาพากลอยู่เรื่อยๆแล้วก็หลายอย่างด้วยนะคะจนล่าสุดคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของเต๋าทีวีพูลค่ะเขาออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวก็คือเต๋าทีวีพูลค่ะระบุว่ากระติกเนี่ยท้าชนดาราสาวคนไหนที่บอกว่าเจอหน้าแล้วจะบวกนัดได้นะคะอยากเจอพร้อมบวก อีกทั้งยังมีการเขียนแคปชั่นด้วยนะคะบอกว่าบวกไหมน้อง ซึ่งงานนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเอ๊ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าดาราคนดังกล่าวเนี่ยจะหมายถึงใครกันแน่แล้วจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่างานนี้ค่ะโอ้โห รอเลยนะคะรออย่างเดียวเท่านั้นค่ะรอดูทางกระติกนะคะออกมาชี้แจงอีกครั้งนึงว่าดาราสาวที่หมายถึงเนี่ยหมายถึงใครกันแน่แล้วจะบวกใครกันแน่อะเรื่องนี้คงจะต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม